สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อุ้ยกับนิดอยู่ที่ Toyota Alive Space ที่นี่นะครับ จะบอกว่าหรูหราอลังการมากครับ และเป็นที่เดียวในเมืองไทยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในเนี้ยเรามีอะไรบ้าง พาเพื่อนไปดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
เห็นแวบๆอ่ะรถโคตรสวยเลย
จริงค่ะ มีหลายรุ่นมากมุมแรกเลยค่ะ
ไปดูมุมแรกกันเนาะ
ตามมา
อันนี้รถอะไรนิด
เฮ้ย
เฮ้ยเวลอส
เวลอส
แต่งแบบลุยป่า
สายแคมป์สายแคมป์
สายแคมป์รถครอบครัว7ที่นั่งครับ แต่เขาแต่งสายแคมป์คันนี้สวยมากโหมีไฟหน้ามี โอ้โห rack หลังคา
แหลกหลังคา
ด้วยโคตรสวยเลยอะ สวยมากๆครับคันนี้
ดูมาดู
นี่แค่คันแรกนะครับออเดิร์ฟไปดูคันอื่นต่อครับ
ตามมาค่ะ
เฮ้ยคันนี้โคตรสวยเลยว่ะ
นี่ ยาริสเรา
เฮ้ยสวยมากเลย
สีดูสี
คันนี้คือยาริสสีนี้คือสีอะไรนะนิดสีใหม่
Cement Grey
Cement Grey สี Cement Grey ครับไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับทำสีมาจากโรงงาน
ไม่ได้สติก ใช่ค่ะ ออกจากโรงงานเลยสีนี้
คันนี้มีฝากระโปรงคาร์บอนด้วย โอ้ยเฮ้ยชอบอ่ะคันเนี้ย สวยมากเลย
สายซิ่งสายซิ่งอันนี้จะเป็นสายซิ่ง
ใช่
เมื่อกี้สายแคมป์
สายซิ่งมีคันอื่นอีกไหม
มี
มาดูยาริสคันนี้ครับสวยเหมือนกัน
มาดูคันนี้
อันนี้ก็สายซิ่งเหมือนกันนิด
ใช่
แต่สีขาว มีแต่รถสวยๆอ่ะ
คนละแบบ
ใช่สวยคนละแบบ
อันนี้สไตล์ GR
อันนี้สไตล์ GR อันนั้นอ่ะสไตล์ดิบๆหน่อยใช่ไหม
ใช่
มีอีกคันหน้าคันหน้าคันหน้าโอ้ เฮ้ย ทำไมคันนี้มัน มีโลโก้แปลกๆเนี่ย เพื่อนๆดูนี้ครับ
ดูดิ ดูดิ
Plug-in Hybrid ไม่รู้แค่โลโก้หรือรถคันนี้มีอะไรนะครับเราเปิดไม่ได้แต่ขอบอกว่าคันนี้สวยมาก ติด ECU Shop ด้วยคันนี้น่าจะแอบแรงหรือเปล่า
แอบแรงใช่ใช่
เบาะ โอ้โห
เขาแต่งข้างในดูก่อน
ใช่เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ เขาไม่ได้ให้ดู
คันนี้ก็แต่งโคตรสวยเลยเพิ่งเห็นว่ายาริสแต่งสวยมากเลย
ใช่ มีหลากหลายแบบให้เราเลือก
ใช่ถ้าใคร
บางคนชอบไม่เหมือนกัน อ่ะ ต้องบอกอย่างนี้
ใช่แต่ถ้าอยากเห็นเต็มๆต้องมาดูที่ Toyota Alive Space ที่บางนานะครับยังไม่หมดไปดูคันอื่นต่อครับ
ไปดูค่ะ อันนี้เป็น Corolla Cross
คันนี้ Corolla Cross อันนี้
Hybrid
Standard เนาะ
Standard ใช่ค่ะ
นิดคันนี้ถ้าวิจำไม่ผิด23 กิโลเมตรต่อลิตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เครื่อง 1,800 เนาะ
เครื่อง 1,800 ซีซี
อันเนี้ย ที่โชว์รูมเรามีอยู่แล้วครับคันนี้เป็นรุ่นท็อป Premium Safety
Premium Safety ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปข้างๆมีรีโวต่อ
ตามไปดู นี่ อันนี้โชว์ชุดแต่งอะไรดูก่อน
เฮ้ย ชุดแต่งอะไรนิด
อ่ะจำไม่ได้จำไม่ได้ คลิปที่แล้วลงไว้จำไม่ได้ อะไร
Modellista
ดูล้อค่ะ เป็นไง
นี่ล้อขอบ 20 Modellista ครับคันนี้ก็คือรีโวไม่ได้แต่งลุยแต่แต่งหรูถูกไหม
ใช่ ชุดแต่ง Modellista ก็มา ใช่
คันนี้ก็มีโชว์อยู่ที่ Toyota Alive Space นะครับ มีอัลติสคันข้างๆต่อ ขอบอกว่าคันนี้ก็โหดไม่แพ้กันครับ
เดี๋ยวไปดูกัน อันเนี้ย คล้ายๆกับตัวยาริส
ยาริสคันหน้า แต่คันนี้น่าจะเป็นรถแข่งเลยนะเนี่ย
แต่ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง ใช่ใช่คันนี้น่าจะเอาไปลงสนามแข่งหรือเปล่า
ใช่เพราะมี
พอดูจาก
ค้ำ
รางวัล
ข้างในหมดใช่
ค้ำโชค
มีรางวัลข้างหลังด้วย
ดูประสบการณ์
เข้าสนามแข่งอาจจะไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดขนาดนี้นะครับ อันนี้จอดอยู่ที่ Toyota Alive Space เข้ามาดูตัวจริงได้เลย
ใช่ค่ะ
หุ้ยนิดรางวัลเพียบเลย
ดูรางวัล
โอ้โห มีแต่รางวัลชนะเลิศเพียบเลย ถ้วยเยอะมากครับ
นี่ก็วิน อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับคาร์บอน
โอ้เพียบ
เพียบเลยค่ะ
นิดนิด ยาริสใส่ rack หลังคา
มียาริสใส่ rack ก็มีไปดูกันค่ะ
เฮ้ย สายลุย
ใส่ลุย
ใช่ลุยป่ายาริสก็ลุยป่าได้เนี่ย แต่งเหมือนแรลลี่เลยอะ
ลุยได้ ใช่ประมาณนั้น
rack หลังคาตัวเนี้ย ถ้าออกรถกับเราสั่งติดก็ได้นะ
สั่งติดได้เลยที่เราก็มี
ใช่ เฮ้ยสวยว่ะเนี่ย
ก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าค่ะแบบว่าชอบสไตล์ไหนเข้ามาดูกันได้มีหลายแบบ
ยาริสคอสรถ ใช่
เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆค่ะมีเยอะวันนี้มีอีกเยอะ
มีแต่รถสวยๆในเนี้ย
เนี่ยเหมือนเพื่อออกแคมป์แบบนี้ไงเอายาริสไปออกแคมป์อะค่ะ
เอายาริสไปออกแคมป์ ยาริสก็ออกแคมป์ได้
ออกได้
ลุยป่าอากาศดีๆนะ
ใช่
ยิ่งจะเข้าปลายปีนะอากาศเย็นหน้าฝนก่อนหน้าฝนเนี่ยโอ้
ใช่ค่ะ
อยากได้สักคันเลย
พับเบาะได้อเนกประสงค์ยาริสของเราอย่าลืม
ใช่
ของอันนี้ก็ใส่ได้ด้วย
ใช่ ไปไหนต่อ เห็นแอบมีเกม ผู้ชายต้องชอบครับนอกจากรถแล้วเนี่ยมีเกมด้วยตามผมมาครับ
มีเกมให้เล่นด้วยนะที่นี่อ่ะ เขามีหลายมุมมากๆเลยเนาะ
ใช่ เฮ้ยชอบอ่ะ เนี่ยครับเกม simulator ขับ แข่งรถ เคยเล่นยัง
ไม่เคยเล่นอะเล่นยังไงก่อน
ยังใช่ไหม เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเซ็ตให้แต่อันนี้ขอบอกว่าเล่นฟรีนะครับ อันนี้แค่ตัวแรกไปข้างในต่อครับมีแต่ของที่เจ๋งๆ
เดี๋ยวมีอีก
นี่นิดนั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะคนละอัน ได้เหรอ
มา ต่อ เกมรถแข่งครับ ของ rare item สำหรับผู้ชายนู่น
อันนี้ก็ปรับได้
PlayStation 5 โตต้ามีให้แล้วเป็นเกมเลยโอ้โห
โอ้ลิงก์เข้ากับ Play 5เลยดีอะสมจริงดี
ใช่ Play 5หาซื้อยากมากขอบอกเลยแต่ที่นี่มีให้เล่นฟรีครับ
เผื่อลองเล่นเนาะเนี่ยสมจริงมากเลยดูภาพดิ
สวยมาก
กำหนดเอง
นี่ Supra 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 เกมอันนี้เล่นฟรีนะครับสำหรับคนที่มารอ test drive รถที่ Toyota Alive Space ไม่เสียเงินครับ เล่นสนุกสนุกด้วย
ใช่ระหว่างรอไม่รู้จะทำอะไร
ใช่
นี่คือมุมแรกที่เรารอ
แต่ไม่ได้มีแค่แข่งรถนะครับ เดี๋ยวไปตรงนู้นต่อ
ไปก่อน
ไป ผู้ชายวินนิ่ง นี่ครับ P5 2 จอย เล่นได้เลยนะครับ นู่นแผ่นเกมอยู่ตรงนู้นครับ
มีให้เลือกด้วยโห
อันนี้ก็เล่นฟรีเช่นเดียวกัน
นี่
มีอะไรอ่ะฟีฟ่าโอ้โห เกมมีให้เล่นด้วยระหว่างรอ test drive ใช่ไหม
ใช่ ระหว่างรอเราจะได้มีกิจกรรมทำ
ใช่ เราไม่ได้มีแค่เรื่องรถ เรามีเกมให้เล่นด้วย
ใช่
นิดเมื่อกี้อุ้ยแอบเห็นน่ะ สีแดงๆตรงนู้นน่ะ รถอะไรไม่รู้ พาเพื่อนๆไปดูหน่อยปะ
ได้
ไป
ยินดีค่ะตามมาค่ะ
เฮ้ย คันนี้ครับ จะบอกว่าอยากได้มาก สวยมากสีแดงครับ คันนี้ GR
GR
86 ครับ 86 หรือ 68 นั่นไง เดี๋ยวดูด้านหลังก่อน แอบดูก่อน
เอาใหม่
คันนี้รุ่นอะไร
86ถูกแล
แน่
้
ใช
ว
่
เปิดอยู่ค่ะ
คันนี้ GR86 นะครับ สีแดงสวยมาก มีจอดโชว์อยู่ที่ Toyota Alive Space ที่เนี่ย
ที่นี่
ใช่ สามารถเข้ามาดูได้
รถของโตโยต้าหลายๆรุ่นเราอะสามารถดูที่นี่ได้ทั้งหมดเลยเนาะ
ตู้ ใช่
ซึ่งโชว์รูมไม่มี
ใช่
ที่นี่ก็เดินทางง่ายเดินทางสะดวกอย่างบางท่านอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถขึ้นทางด่วนแล้วก็มาลงที่นี่ได้เลยลงทางด่วนบางนาได้เลยใช่ค่ะ
ลงบางนาเฮ้ยนิด ล่าสุดน่ะ อุ้ยเห็นนะ
รถไฟฟ้า
BTS
อ่า
มีรถรับส่ง Toyota Alive Space เลย
โอ้ดีเลย
ฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
ทั้งวัน
ใช่
โอ้
ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเดินทางขึ้น BTS มาเราแบบกังวลว่าจะรถติดอะค่ะลูกค้าก็ขึ้น BTS มาลงได้เลย
สะดวกเนาะ
สะดวกด้วยค่ะ
มีหลาย ๆ ท่านบอกว่ารถโตโยต้าเนี่ย ไม่มีไฟฟ้าไม่ทำรถไฟฟ้าเหรอ เมื่อไหร่รถไฟฟ้าจะเข้า จริง ๆ เรามี BC4X เนาะ
มีค่ะ
แต่ว่าจำนวนจำกัดอยู่ในการขายนะครับ แต่อยากให้มาดูตรงนี้ครับ นี่คือตู้ชาร์จไฟ แสดงว่ามีตู้น่าจะมีรถไฟฟ้าของโตโยต้าเพิ่มมาอีกปุ๊บ
อึ๊บไม่รู้
ไม่รู้ยังไม่พูดดีกว่าโอเค
<laughs> ไม่บอกดีกว่า
มาหนึ่งในรถ rare item ครับ มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับ คันนี้
เมื่อกี้ GR
เมื่อกี้ GR86 ใช่
GR 86
อันนั้นซื้อได้ปกติแต่อันเนี้ย
ซื้อได้
rare item 9 คันในเมืองไทย อันนี้คือ GR Corolla
GR Corolla ถูกต้องค่ะ
นี่คือรถแรงของ Toyota นะครับ แต่ในเมืองไทยอ่ะเรามีจำหน่ายแค่ 9 คัน
9 คัน
แล้วก็หมดสต็อกเรียบร้อยครับ มีเงินซื้อไม่ได้นะครับ จะบอกว่าสวยมากและแรงมากแต่ไม่เคยนั่งนะครับ แต่เขาขับแรงมาก เป็นรถเครื่องเทอร์โบครับ นิดเบาะสวยมากเลยอะดูดิ
โอ้บอก นี่พอนั่งแล้วอ่ะเป็นเหมือนนักแข่งเลยเราอ่ะ
ใช่ขับแล้วจะเหมือน Fast เลย
ฟาสเลยใช่ไหม
อยากซิ่งอยากซิ่ง
ล็อกไหม ล็อกค่ะอยากให้ดูแต่ล็อก
ใช่ นี่ GR Corolla นิด
ดูด้านท้าย
เฮ้ยอยากมีโอกาส
สวยเนอะ
นั่งสักคันใช่สวยมากโคตรสวยเลยจะบอกว่า มีคันนี้โคตรหล่อเลย
รอเลยอะ
โคตรของโคตรหล่อเลยนะครับแต่
ลงมานี่สาว
กรีดอะ
กรี๊ดเลยเหยียบเท้า
มีเงินก็ซื้อไม่ได้
เหยียบเท้า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ขโมยเป๋าตังค์ สวยมากคันนี้สวยทั้งสองคันเลยอ่ะโคตรชอบเลยตรงนี้
คนละสไตล์
ใช่คนละสไตล์ คันนี้ นั่งได้5คนเนาะ
ใช่ฮะ
นู่นนั่งได้2
อันนั้นรถสปอร์ตนั่งได้สอง
มัน 2 บวก 2ไหมขอส่องดูหน่อยใช่
2 บวก 2
คันนี้2 บวก 2คันนี้นั่งได้ 5คันนี้เป็นรถ5ประตูคันนั้นสปอร์ตเลยอันนี้เหมือนอยู่
นั่งได้ห้า
จะบอกว่าอยู่ในแกลเลอรี่ก็ไม่เชิงเนาะเพราะอันนี้มันอยู่ใน Toyota Life Space อะคือโชว์ให้ลูกค้าดูได้เลยอะลูกค้าเข้ามาก็สามารถเดินเล่นเดินชมได้เลยครับ
ใช่ ประมาณนั้น หลากหลาย
ใช่
จริงที่นี่
มันมีมุมอื่นอีกอันนิด
มีอีก ไม่ได้มีแค่รถอย่างเดียวอย่างที่บอกมีหลายๆมุมให้เราดูไปเดี๋ยวไปดูกัน
พาเพื่อนไปดูดีกว่า ใช่ ไปดูต่อไป อันนี้ผู้จัดการผมนะครับถ้าเกิดจะซื้อรถเนี่ยครับ
ยินดีค่ะ
ผู้จัดการใจดี
ยินดีค่ะ
ของแถมให้เต็มที่แน่นอน
จัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ
โอเคคอมเต็มด้วยนะ
คอมเต็มค่ะ
ให้ของแถมลูกค้าเยอะครับแต่ชอบตัดคอมลูกน้อง
แถมพัดลมด้วยนะคะ
แถมพัดลมด้วย ไป มุมนี้ต่อ
เขาวุ่นวาย
อันนี้คือมุมลงทะเบียนนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการมา test drive
ที่เข้ามาแล้วใช่เนี่ยก็ลงทะเบียนทดลองขับก็เดินเปิดประตูเข้ามาอยู่ทางซ้ายมือถ้าเข้าจากทางด้านหน้าก็เดินตรงมาได้เลยก็มุมลักษณะจะเป็นประมาณนี้
ลงทะเบียน test drive ที่เนี่ยเสียเงินไหมนิด
โอ้โหฟรีที่นี่มีอะไรเสียเงินบ้างบอกก่อน
น้ำดื่มก็มีฟรี
น้ำดื่มก็มี
test drive ฟรี
ฟรี
และ test drive ขอบอกว่าโหดจริง
โหดจริง
test บนถนน ปกติเนี่ยเราก็แค่ขับยูเทิร์นเนาะแต่ test เนี่ยได้
ใช่ค่ะ
test ช่วงล่าง
ระบบความปลอดภัยระบบเบรกซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยได้ใช้อาจจะไม่เคยได้ลองกับตัวเองหรือว่าชีวิตประจำวัน
ใช่ ใช่
เผื่อว่าวันหนึ่งเราได้ใช้กับตัวเองอะค่ะเราจะได้ไม่ตกใจนะคะว่ารถพังหรือเปล่ารถเสียหรือเปล่าที่นี่เขามีเทรนเนอร์มีครูฝึก
ใช่
มีคนที่มีประสบการณ์ดูแลเราอย่างใกล้ชิดให้คำแนะนำเราตลอดเวลาค่ะที่เราทดลองขับ
ขอบอกว่าเคยแอบถามนักแข่งนะที่พา test ได้เนี่ยครับนักแข่งนะครับ ไปมุมต่อไปครับ
ไปมุมต่อไปค่ะ
มุมนี้ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง ที่นี่มีมุมให้ช้อปปิ้งด้วยค่ะ
ใช่นี่มุม Modellista ครับ มีช้อปปิ้ง Modellista นี้ของญี่ปุ่น ใช่ไหมครับ ของญี่ปุ่นจะบอกว่าทุกอย่างสวยมากครับตุ๊กตาหมี กระเป๋า สวยมากครับ559 บาท
500 กว่าบาท
อันนี้ลดราคาด้วยครับ
ใช่
ไม่แพงเลย
ราคาไม่แพงค่ะ จะบอกว่าของญี่ปุ่นคุณภาพญี่ปุ่นแต่ว่าราคาไม่ได้แพง
ใช่ ตอนแรกอ่ะอุ้ยคิดว่าของ Modellista แพงแต่เปล่าเลยพอมาเจอแล้วเฮ้ยงานสวยมากแล้วราคาไม่แพงครับ
อ่าฮะใช่
แล้วราคาเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วย
ลองมาจับต้องดูได้ถุงกอล์ฟก็มีใช่
ถุงกอล์ฟก็มี หมวก
ทุกอย่างแก้วน้ำ
กระเป๋า เฮ้ยแก้วน้ำสวยอะ
อันนี้เป็นของ GR
แก้วน้ำ GR Gazoo Racing ครับ
เขาติดไว้
น้ำร้อนน้ำเย็นได้ หมวกก็สวยนะ นี่
เออแกฉันใส่แล้วฉันก็ดูดีเนาะ
ใช่ ต้องซื้อแล้วแหละ
หรอ ดีอ่ะเฮ้ยไม่แพงไม่แพงเนี่ย
เสื้อโอ้โห
ราคาเท่านี้เอง
472 บาทเองไม่แพงอ่ะ
จับต้องได้
ใช่ เสื้อยืด GR Gazoo Racing ก็มีเนี่ย Toyota Gazoo Racing โห ของเยอะมากเลย ยังไม่หมดนะครับ
มีค่ะ
แอบมีอันนั้นอะไรอะ ATIV
เอที
ไปดูดีกว่า รู้สึกอันนี้จะเป็นชุดแต่ง
รถฮอตรถฮอต
ใช่ อันนี้ฮอตสุดแล้ว มีเงินก็ยังซื้อไม่ได้ต้องรอคิว
รอหน่อยค่ะของดีต้องรอ
นี่
รอนิดนึง
อันเนี้ย เราเคยรีวิวไปแล้วถูกไหม
รีวิวไปแล้วคันนี้จำได้ไหม
ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าครับ เราจะมีรีวิวตัวชุดแต่ง Modellista
ใช่ค่ะ
ก็ยังชอบอยู่ยังสวยอยู่อ่ะ
ยังสวยอยู่
อีกทีหนึ่ง
ได้ข่าวว่าแอบจองไว้
แอบจองไว้แล้ว รอคิวเช่นเดียวกับลูกค้านะครับ
ยังไม่ได้แอบจองไว้แต่ยังไม่ได้เหมือนกัน
ที่ ใช่ แอบขายของนิดนึงคิวที่เราเนี่ย run ตามคิว 100%
รันตามคิว 100%ค่ะ
ไม่มีการแทรกคิว
พนักงานก็ต้องรอตามคิวหลังลูกค้าค่ะจองวันไหนก็รออยู่คิวตรงนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะผมเองก็จองไป 2-3 เดือนแล้วครับ ยังไม่ได้รถเลย ทุกวันนี้บางวันต้องเดินกลับบ้าน เพื่อนยังรออยู่ทุกวัน
ไปรอทุกวันค่ะ
แต่ลูกค้าทุกท่านมาจองรถที่ Toyota Summit นะครับ ขอบอกว่าคิว run ตามคิว 100% นะครับ ไม่ว่าจะลูกค้าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนต่างๆเนี่ย run ตามคิวลูกค้าสามารถเดินขึ้นมาดูได้เลยว่าคิวของคุณลูกค้าเนี่ยอยู่คิวที่เท่าไหร่แล้ว
อยู่คิวที่เท่าไหร่ใช
ถูก่ไหม
ใช่ค่ะ
ในทุกๆเดือนคิวที่ได้รับรถไปก็จะตัดออก
ตัดออกไปใช่
แล้วก็จะมีเรียงลำดับวันที่จองด้วย
ถูกต้อง
ของลูกค้าทุกท่านนะครับ
เราจองวันไหนเราก็รู้เราสอบถามเข้ามาได้ใช่ค่ะ
ใช่ เมื่อสักครู่ที่พามาดูหลายๆอย่างใน Toyota Alive Space นั่นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมนิด
ส่วนหนึ่งค่ะ
ใน Toyota Alive Space ที่นี่ที่บางนาติดกับเซ็นทรัลบางนา
บางนาใกล้ๆนี่เองค่ะ
มีอย่างอื่นให้ดูอีกเยอะเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถจองคิวเข้ามาก่อนได้ ถ้าเพื่อนๆจองคิวเข้ามาก่อนเนี่ยหนึ่ง ได้ test รุ่น
ตรงตามรุ่นที่เราอยาก
ใช่
test
ใช่ครับ
สอบถามรุ่นก่อนเข้ามานิดนึงสองไม่ต้องรอนาน
ใช่ ใช่ ไม่ต้องรอคิวนาน
นะคะใช่ค่ะ
คือบางทีเนี่ย บางวันนะครับ จะมีลูกค้าเข้ามา test เยอะมากครับ
ใช่
บางทีเราต้องรอคิวนาน
ต้องรอคิวนาน
บางทีได้ test ไม่ตรงรุ่น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้า จองล่วงหน้ามาแล้วเนี่ย ได้ตามรุ่น
ได้ตามรุ่น
ไม่ต้องรอคิวด้วย
ใช่ดีกว่าดีกว่าค่ะอยากให้โทรเข้ามาสอบถามรุ่นรถกับเวลาเขาก่อนเราล็อกจองคิวไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ ผมเองจะซื้อรถผมยังมาขอ test ที่นี่เลยครับ ได้ test ช่วงล่าง ได้ test ระบบเบรก ได้ test หลาย ๆ อย่าง และได้เห็นสไตล์การแต่งรถของ Toyota ที่นำมาโชว์ตรงนี้นะครับ
ใช่แต่ละรุ่นเราก็ได้เห็นมันหลากหลายบางทีเราชอบแบบนี้แต่เรานึกไม่ออกว่าออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนที่นี่ก็เป็นแบบ
ใช่
guideline ประมาณนี้ให้กับเราได้
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ที่นี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่ะ
โตโยต้าโคตรใจป้ำเลย ขอบอกเลย
ถูกต้อง สร้างสถานที่ดีๆแบบนี้ให้กับเราให้กับลูกค้าได้เข้ามาเยี่ยมชม
ใช่ได้ครับ
ได้ดูได้ทดลองขับ
ลองขับ
ให้ความรู้กับเรา
ใช่
ในหลายๆมุมด้วย
เอาง่ายๆว่าลองขับแล้วได้มั่นใจก่อน
นะคะ มั่นใจ
แล้วค่อยไปซื้อรถ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะซื้อรถนะครับ อย่าลืมนะครับโตโยต้าสมิธสาขาศรีนครินทร์นะ
ใช่ค่ะเราสองคนอยู่สาขาศรีนครินทร์นะคะ
ใช่มาหาอุ้ยก็ได้มาหานิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ทั้งสองท่านนะครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะ
ขอตัวก่อน
แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยจะพาไปดูอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ติดตามไว้ด้วยค่ะ
ขอบอกว่า จะไม่ค่อยเห็นที่ไหนมาก่อน
ไม่ค่อยเห็น
<laughs> ไม่ค่อยเห็นคือไม่ค่อยทำ
<laughs> ไม่ค่อยทำค่ะ
บ้าแล้ว <laughs> โอเค
<laughs> ได้
วันนี้ผมกับนิดขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ